ค่ะกะสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปแรกกับรัฐบาลไทยเนาะค่ะ แอดจะลงเป็นเลขเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างเดินมาเก้างวดนะคะ เดินติดต่อกันมาเก้างวด เรากะเลขติดล่างเนาะค่ะสองสูตรเดินดีนะคะ ยังบรรลุเดินยาวๆเลย พร้อมวิธีทำทั้งสามสูตรนะคะ ไปเบิ่งคำเตือนของทางช่องเฮาก่อนเนาะพี่น้องคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ อ่าพี่น้องงวดนี้อ่าเลขล่างของเฮาเข่าหลายคักเลยเนาะค่ะ เลขติดล่างเข่าเดินดีบักเยอะเลยนะคะ บักเยอะว่าซั่นนะคะ ก่อนอื่นไปสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ หลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบล่าง ได้เท่าไหร่บวกสี่บวกหกบวกหนึ่งนะคะก็เดินมาจังสี่ล่ะค่ะบ่น่าจะมีอ่า <laughs> งวดใดหลุดผิดบวกผิดดอกตี้เนาะค่ะ ถ้าบ่บวกผิดบ่แม่นแอดจิตดอกค่ะพี่น้องนะคะอ่าธรรมดาค่ะพี่น้องมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนบ่มีอิหยังเที่ยงที่ลี่อยู่หม้องเก่าค่ะ เกิดแล้วก็เฒ่าพี่น้องเฒ่าแล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็รอตุยอย่างเดียวเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ามันมีผิดมีถูกเนาะพี่น้องเนาะมื้อใดถูกแอดก็ดีใจนำมื้อใดผิดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ <laughs> เขาเจ้าด่าเอาแต่ตายเป็นพี่น้องเอ้ยเนาะค่ะเอาบ่เป็นหยังผิดก็ยอมรับเนาะค่ะก็เดินมาจังซี่ค่ะพี่น้องเดินมาจังซี่งวดที่แล้วอ่าหลักพันคือเจ็ดบวกกันสามครั้งเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เอ็ดคือหนึ่งบวกเก้าได้สิบ สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บัดนี้พี่ค่าคงที่อยู่พี่ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งผลเข่าล่างเก้าหนึ่งเลขหนึ่งติดล่างเดินต่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดถ้าเขางวดนี้จะเป็นงวดที่แปดนะคะแอดบ่ได้ลงวันที่ให้เนาะลงวันที่ให้ก่อนแต่เก่าลงวันที่มันไปอลาดเด้ค่ะนะคะแคปไว้ค่ะพี่น้องแคปไว้เลขติดล่างรัฐบาลไทยอ่าเดินเดินมาเยอะอยู่พี่น้องเดินแอดบ่คัดออกมาเบิดประมาณงวดหรือสองงวดนี่แหละจริงๆแล้วมันเยอะกว่านี้ประมาณงวดสองงวดเนาะค่ะคือถ้ามีเวลาแอดจะแกะสูตรทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ถ้าคิดว่าอ่ะมันเดินก็บ่รู้ล่ะค่ะว่ามันจะหลุดงวดใดเนาะพี่น้องเนาะเห็นมันเดินยาวๆแล้วเออสูตรเดินดีตัวนี้เอาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งกันนะประมาณนี้นะคะแอดก็ไปคัดออกมาเนาะพี่น้องเนาะค่ะไปกันต่อนะคะไปกันต่อสูตรที่สองนะคะส่วนเลขวิ่งตัวเดียวเฮาจังไปสูตรสุดท้ายเนาะพี่น้องเลขวิ่งตัวเดียวอ่ะบวกบ่ไกลกันกับสูตรที่แล้วเพียงแต่ว่าหลักสิบล่างเพิ่มแต้มอีกแล้วก็ค่าคงที่ไม่เหมือนกันอันนี้สี่ หก หนึ่งอันนี้ส ม แปด หนึ่งกับใกล้เคียงนะคะค่าคงที่ใกล้เคียง ค่ะหลักพันบวกสามถูกต้องอันนั้นก็บวกสามแต่หลักสิบบวกสามหลักสิบล่างอันนั้นบวกสองนะคะ แล้วก็หลักสิบบน บวกสาม แปด หนึ่งอันนี้จะเป็นเลขสี่หลักเนาะค่ะพี่น้อง จะเป็นเลขสี่หลักงวดที่แล้ว เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เอ็ดคือหนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์ มาบวกศูนย์อีกสามครั้งเพราะว่าศูนย์มันเป็นศูนย์ไม่ได้เลยได้แต้มค่าบ่ลืนกันเนาะค่ะ ศูนย์ตั้งศูนย์ค่ะศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกแปดคงที่ได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ชนกันที่เลขหนึ่งงวดที่แล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ หนึ่ง หนึ่ง ชนกันที่เลขหนึ่งนะคะ งวดก้อนนั้นบ่ชนชนเลขศูนย์เนาะ ติดล่างอันนี้มาทั้งทั้งสิบทั้งหน่วยแต่อันนี้มาแต่ศูนย์นะคะงวดสองศูนย์ชนกันอยู่ที่ศูนย์ งวดแปดเจ็ดอันนี้ได้ทั้งเจ็ดทั้งแปดอันนี้ได้อันนี้ก็ได้ทั้งเจ็ดทั้งแปด พี่น้องเบิ่งตัวชนมันสิเดินต่อบ่ งวดนี้ชนกันอยู่ที่เลขเก้ากับเลขศูนย์นะคะ บางหันกับตายย้อนศูนย์ละแอดก็ได้เมบเอดเลดเนาะค่ะ พี่น้องบวกเบิ่งแล้วมันจะได้แปดหนึ่งเก้าศูนย์นะคะ งวดบางหันชนหนึ่งงวดก้อนพี่น้องเบิ่งเอานะคะ มันสิเดินให้ต่อบ่อ่าเบิ่งใส่กันกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเท่านั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเบิ่งใส่ช่องใหญ่ๆเพิ่นอ่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะมันยังอีกหลายมื้อแต่แอดจะทยอยลงให้พี่น้องไปนำ เอาแคปเอาเด้อค่ะ แคปเอา เลขติดล่าง เนาะค่ะ เลขติดล่างชุงวดนี้น่ะเลขติดล่างของเฮาเข้าเยอะมากพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็สิทยอยลงให้พี่ให้น้อง ได้เบิ่งนะคะ เลขติดล่าง อ่ะมันมีสูตรที่อ่า เดินมายาวๆแล้วมันหลุดจังซี่ก็มีหลายสูตรหลุดก็คือหลุดลงไปล่างหลุดไปบนจังซี่แหมค่ะ แอดก็เลยสิเอาอ่า นั่นออกมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ แคปไว้แล้วเด้เนาะพี่น้องเนาะเราแอดเอาเลขติดล่างสูตรนี้ออกมาฝากพี่น้องนำนะคะ จริงๆแล้วคัดไว้ตั้งแต่งวดก่อนนั่นนะคะ คัดไว้แต่บ่ได้เอาออกมา บ่ทันเอาลงบ่ทันนะคะเอาลงบ่ทัน พี่น้อง ลมแอดเปิดพัดลมมันร้อนฝนตกอยู่ข้างนอกนะคะ เลขติดล่าง สูตรนี้แอดจะเอาไปลงหน้าเฟซนะคะ บ่ได้เอาไปเบิดเด้พี่น้องนะคะ บ่ได้เอาเพจก็มีเด้อค่ะ <laughs> แอดเฮ็ดเพจ อ่าเพิ่งจะเฮ็ดผู้ติดตามบ่ทันหลายฝากพี่น้องเข้าไปรับชม อ่าไปซอยติดตามให้ อ่ากำลังใจแอดเด้อพี่น้องเนาะค่ะ เพจนี้จะมีแต่แนวทางล่าง ลาวพัฒนาล่าง อ่ารัฐบาลไทยล่างนะคะ เท่านั้นเนาะค่ะ ล่างอย่างเดียว อยู่ทางเพจ นะคะ เลขติดล่างเดินเยอะมากพี่น้องงวดนี้นะคะ สิชนกันบ่น้อแอดคัดไว้แต่งวดว่างหันได้แอดลงบ่ทัน นะคะ แอดลงบ่ทันก็เลยบ่ได้ลงซะพี่น้อง เนาะค่ะ แอดมาเบิ่งอ้าวเข้ามาเป็นแต่เสียดายแท้นะคะ วิธีทำโอ้บักอย่างยาวตัวค่ะนี่ เก้าสี่เก้าบ่ได้เตรียมงานไว้มันปลิวเข้ามาหาว่าหั่น เนาะค่ะก็สงสัยสิอยากให้ลงอยู่ในเพจนี้เนาะ นะคะ หกแปดศูนย์ บ่ได้เตรียมงานพี่น้องหนึ่งหกเก้า เก้าหนึ่งแปด สองหกหนึ่ง เอาปิวมากกะจัดไปตัวเนาะพี่น้อง บ่ได้บวกหลายค่ะ อ่า ประสาทบ่ค่อยปานใดบางครั้งนะคะเอาใส่สมองเยอะๆบ่ได้มันต้องได้พักผ่อนนะคะพี่น้องบางสูตรก็จะง่าย หนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หกตั้งหกค่ะ หก เจ็ดแปดเพราะว่าบวกแค่แต้มเดียวนะคะ หกเจ็ดแปดที่สูตรนี้ค่ะพี่น้อง หก เจ็ด แปด เทียบใส่กันกับสามสูตรนั่นก็นะมีชนบ่นะคะ ชนที่เลขแปด นะคะ ชนแปดเก้าศูนย์ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแอดจะยกให้เดี๋ยวจ้ะค่ะเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆเด้อค่ะ พัดลมเนาะพี่น้องเนาะ เลขติดล่างชนแปดเก้า ศูนย์นะคะ แปดเก้าศูนย์ แต่รอชุดใหญ่เนาะค่ะพี่น้องว่ามันจะชนที่ตัวใดนะคะ ชุดใหญ่ ชุดล่างเขาเดินดีก็นี่ตัวเลขแจ่มก็นี่อีกพี่น้องนะคะ ไปดูเด่นตัวเดียวมาได้บนล่างบัดนี้ นะคะ เข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่าจนตัวหนังสือตัวเลขเก้าหมดแล้วพี่น้องพุ่นแอดนำมาแต้มสีใหม่ได้ค่ะนะ เก้างวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบถ้าเข้า อ่าพี่น้องเห็นแอดจับแท้เลขเจ็ดนะคะ มีให้เห็นนะคะเห็นจับแน่นอนเนาะค่ะ เอาพี่น้องแคปเอา เห็นจับแน่นอนเลขเจ็ดงวดนี้ ตัวเต็งเลยล่ะพี่น้องไปติดดับผู้ใดอาจารย์ใดก็แล้วแต่เพิ่นเนาะสูตรไผสูตรมันไอ้บ่สามว่าหันติดดับเพิ่นบักขนาดเลยล่วงเลยเนาะค่ะ บ่เห็นแม่นความเพิ่นอยู่เด้พี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะเอาแล้วแต่ไผมันมักเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านพี่น้อง ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเด้อพร้อมวิธีทำนี่ค่ะพี่น้องนะคะ พร้อมวิธีทำหก สอง สิบสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้ห้า ห้าบวกสองคงที่อยู่ไกลๆได้เลขเจ็ดเอาสำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องผู้ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ